ก่อนหน้านี้นี่โดนเหมือนกันไหมเห็น
ทางด้านเพชรสุพรรณบ้าง
โดนครับ
เห็นฟ้องตลอดเลยตอนนั้น
จังหวะนั้นมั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 นก้ำกึ่งหรือมันโดนเลยว่ามันยังไงครับ
โดนครับ โดนช้อนขึ้นมาครับ
อืม เราก็แบบเหมือนความรู้สึกเราก็แบบว่าถ้าเกิดดูมุมกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าจังหวะเราตั้งกำแพงเขาแทงยัดเข้ามาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ เราตั้งแล้วเขาแทงแทงเสยขึ้นมา
อืม แฟนๆหลายคนสงสัยหลายคนเลยว่าไม่โดนไม่โดนเรารู้สึกไงบ้างครับเพชรสุพรรณ
ถ้า <laughs> ถ้าไม่โดน ไม่โดนผมต้องสู้ผมสู้อยู่แล้วครับเพราะมีอาชีพด้วยครับ
อืม เราก็ชกมวยมา
ครับ
สามสิบปีนี้นะ
ครับ
หลายคนเลยคอมเมนต์ว่าไม่โดนบ้างอะไรบ้างเราบอกชัดๆได้ไหมว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่โดนผมผมสู้อยู่แล้วครับ
ซึ่ง อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
มีสองหมื่นก่อนครับ
ถ้าเกิดพลิกกลับมาได้น่าจะได้เกือบแสนแล้วนะ
ครับก่อนครับ ครับ
เกมจบแบบนี้เราคาใจอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ก็คาฉะมันกำลังสู้เสีย
อืมเราก็เราก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบเยอะเพราะว่ากำลังจะออกแข้งซ้ายหมัดซ้ายหรือว่ากดดันคู่ต่อสู้ได้ดีเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าจังหวะเหตุเหตุเหตุจังหวะนั้นมันมาเกิดขึ้นก่อน
ครับ
ช่วงกรรมการให้ให้พักห้าทีหลังจากนั้นนี่เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ มันต่อยต่อไม่ไหวหรือหรือยังไง
ก็ มัน มันขึ้นไปมันก็ เปรียบเปรียบเขาเยอะอะครับ ขึ้นไปมัน
อืม ก็เลยตัดสินใจที่จะนี่เลย
ครับ
วันนี้แน่นอนครับแพ้แบบนี้ก็คาใจนะ อยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ ขอโทษครับ เอ่อทีมงานโปรโมเตอร์ครับ
ก็ทำเต็มที่แล้วนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเพชรสุพรรณเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับ
ครับ